สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ขอกล่าวคำว่า ชาโลมครับ ขอสันติสุขที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ วันนี้ครับอยากจะนำพระคำหนึ่งตอนเพื่อที่จะมาหนุนใจพี่น้องทุกๆท่านครับในการใช้ชีวิต คริสเตียนครับ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 23 กล่าวไว้ว่า ผู้ให้คำตอบที่เหมาะสมก็พบความยินดี ถ้อยคำที่ถูกกาลเทศะก็ดีเหลือหลาย สำหรับ บทความตอนนี้นะครับนำมาจากหนังสือสุภาษิตหลักการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดของอาจารย์ธวัชเย็นใจนะครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ เมื่อเราคิดถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆทั่วไปนะครับไม่จะเป็นสามีกับภรรยาหรือว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเองเราต้องรู้จักวิธีการพูดว่า ควรพูดอะไรอย่างไร ควรพูดแบบไหนเวลาไหน ถึงจะต้องพอเหมาะแล้วก็เหมาะสมครับ เพราะการพูดในสิ่งที่ดีในเวลาที่เหมาะสม ที่ควรก็จะนำมาซึ่งความชื่นชมดีครับ เหมือนกับคนไทยที่พูดว่าปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรีนะครับ ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 7 บอกว่ามีเวลานิ่งเงียบและมีเวลาพูด เช่นเดียวกันครับ พระคัมภีร์กล่าวถึงการพูดที่ไม่ดี เช่นการพูดก้าวร้าว พูดตลกหยาบโลน พูดนินทาว่าร้าย หรือว่าการพูดโกหกหลอกลวง หรือว่าคำที่เราเข้าใจง่ายๆครับคือคำว่าตอแหลนะครับ บางคนก็พูดจาพล่อยๆพูดโดยที่ไม่คิดก่อน พูดเล่นไม่เป็นเรื่องครับ พูดจาเสียดสีหรือว่าเหยียดหยาม หรือว่าบูลลี่นะครับดูถูกคนอื่น พูดจาหยาบคายน่ารังเกียจ นั่นก็คือนิสัยของคนที่ไม่ได้มีพระเจ้าอยู่ในชีวิต แต่ตรงกันข้ามครับ พวกเราที่เป็นคริสเตียน เราควรมีคำพูดที่เป็นแง่บวก นะครับ เป็นการมองโลกในแง่ดี เป็นการพูดเกี่ยวกับการขอบคุณพระเจ้านะครับ เพื่อที่ผู้ที่ได้ฟังคำพูดของเรา เขาจะมีโอกาสได้รับการหนุนใจ มีความชื่นชมยินดีด้วยนะครับ พระคำตอนหนึ่งนะครับในสุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 30 กล่าวว่าสว่างของตาทำให้ใจเปรมปรี และข่าวดีก็ทำให้กระดูกสดชื่น เหมือนกับนกกระจอกที่ได้ติดปีกของนกอินทรี พี่น้องที่รักครับผู้เชื่อในพระเจ้าควรใช้คำพูดอย่างไรครับ สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 21 ได้ให้คำแนะนำแก่ผู้นำฝ่ายวิญญาณว่า วาจาแช่มชื่นเพิ่มอำนาจการสั่งสอน และในบทที่ 22 ข้อที่ 11 ให้คำแนะนำคริสเตียนทั่วไปว่า วาจาของเขามีความเมตตากรุณา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในวันนี้ก็หนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะครับจงระมัดระวังในการใช้คำพูดแล้วก็ดำเนินชีวิต ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าจงใช้คำพูดเป็นแสงสว่างครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าโปรดให้คำพูดของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแสงเป็นพรและเป็นความสว่างแก่ผู้คนที่ได้พบเจอโปรดเสริมกำลังและโปรดนำพาและโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่พูดเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าจึงอธิษฐานขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับขอบคุณครับ